ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ฝนฟ้าตกทุกวันนะครับเพื่อนๆ ก็ให้รักษาสุขภาพกันนะครับ หากพูดถึงสุดยอดพระมหาเกจิแห่งพื้นแผ่นดินล้านนานะครับ เราเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ต้องนึกถึงหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ แห่งวัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ได้รวบรวม สิบ สุดยอดเหรียญหลวงปู่แหวนยอดนิยมมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ และก็ไปค้นคว้ามานะครับ ว่ามีเหรียญไหนที่เป็นสุดยอดเหรียญนิยมของหลวงปู่แหวนนะครับ ก็ทำคลิปนี้ไว้เผื่อให้ลูกหลานในวันข้างหน้ามาดูนะครับ จะได้รู้ว่าเหรียญหลวงปู่แหวนที่ว่าสุดยอดมีแบบไหนบ้างรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้รวบรวมเอาสิบสุดยอดเหรียญหลวงปู่แหวนยอดนิยมมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ โดยเราก็ได้คัดมาเฉพาะเหรียญสำคัญสำคัญที่หลวงปู่แหวนท่านได้สร้างไว้มากมายนะครับ ก่อนที่ท่านจะละสังขารช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับเพื่อนๆ สมัยนั้นที่บ้านผมอ่ะมีแทบทุกรุ่นนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ แต่ตอนนั้นน่าเสียดายมากนะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้เก็บไม่ค่อยได้สนใจ ตอนนั้นเรายังเป็นเด็กเนาะ ก็มีเหรียญหลวงปู่แหวนนี่เยอะมาก แต่ตอนนี้หาไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิบเหรียญสุดยอดมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวน เหรียญที่หนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปั๋งรุ่นทอหนึ่งนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋งเชียงใหม่รุ่นทอหนึ่งนะครับ ทหารอากาศสร้างรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆ จัดสร้างโดยนาวาอากาศเอกเกษมงามเอกและคณะรวม สิบเอ็ด คนจำนวนการสร้างก็มีเนื้อเงิน สิบเอ็ด เหรียญนะครับสำหรับผู้สร้าง และก็เนื้อทองแดง สามพัน เหรียญ จุดสังเกตรุ่นทอหนึ่งก็คือด้านหลังจะมียันนะครับ พระคาถาพุทโธอรหัง และก็ธัมโมอรหัง สังโฆอรหัง ล้อมรอบแปดคาบนะครับ โดยมีตรงกลางเป็นสามแถวหนึ่งคาบ เป็นแนวนอนยันนอนนะครับ เป็นยันนอนนะครับเพื่อนๆ ด้านพุทธคุณเหรียญนี้ก็มีความเด็ดโดดเด่นนะครับ ในเรื่องเมตตามหานิยมและก็ค้าขาย เจริญรุ่งเรือง อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้าแคล้วคลาด และยับยั้งสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญรุ่น ทอหนึ่ง ปีก็ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มีรุ่นนี้ก็ เม้นมาบอกได้นะครับใครมีรุ่นนี้ ก็ถือว่าหายากนะครับเป็นรุ่นทอหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นี่ครับเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆมีก็เม้นมาบอกกันได้นะครับ วันนี้เราเอามาอวดกันได้ มาดูเหรียญที่สองกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน รุ่นที่ว่าการอำเภอแม่ริมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนี้ผมกำลังพูดแข่งกับเสียงฝนนะครับฝนตกด้านนอกต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ก็วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ เพื่อหารายได้สร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในขณะนั้นงบประมาณของทางราชการมีอยู่ สามแสน บาทนะครับซึ่งไม่เพียงพอสำหรับในการก่อสร้าง นายอำเภอแม่ริมและคณะจึงได้ขออนุญาตหลวงปู่แหวนจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นโดยหลวงปู่แหวนได้อธิษฐานจิตให้ในคืนวันที่ห้า แล้วก็ที่หกที่เจ็ดเป็นสามวันนะครับ พฤษภาคมพศก็สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งเป็นวันสำคัญคือวันพืชมงคลและก็วันฉัตรมงคล และวันวิสาขบูชาณอุโบสถวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็มีเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ขณะที่ทำพิธีปลุกเสกนะครับทั้งสามวาระ ซึ่งจำนวนการสร้างแบ่งออกเป็นหลายเนื้อได้แก่ รุ่นนี้มีหลายเนื้อนะครับเหรียญทองแดงจำนวน ห้าพัน เหรียญ เหรียญเงินจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ และ เหรียญเนื้อนวโลหะจำนวน หนึ่งพัน เหรียญนะครับเพื่อนๆ ใครมีบ้างเนาะรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะ แต่ก่อนผมว่าผมมีทุกรุ่นนะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้หาหาไม่เจอแล้วเพื่อนๆสมัยนั้นไม่รู้จักเก็บคือเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นที่ว่าการอำเภอแม่ริม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใครมีก็เม้นมาบอกได้นะครับเพื่อนๆ เม้นมาอวดกันได้วันนี้ เราเอาเหรียญสุดยอดของหลวงปู่แหวนมาให้ชม เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็สร้างก็เยอะเหมือนกันนะ มีหลายเนื้อนะครับ มีตั้งแต่ เนื้อทองแดงแล้วก็ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับถือว่าสร้างเยอะอยู่ เหรียญทองแดงก็สร้างถึง ห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญเงินก็ หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อนวโลหะก็ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ นี่ครับลักษณะของเหรียญนี้นะครับ ใครมีบ้างเม้นมาบอกได้นะครับผม สวยนะครับ เป็นทรงกลมๆเหรียญรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญสุดยอดหลวงปู่แหวนเช่นกันนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญที่สามนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพระแก้วมรกตปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเพื่อนๆสำหรับการทำพิธีปลุกเสกเหรียญนี้ก็คือวาระแรกซึ่งทางวัดเกาะเป็นผู้จัดสร้างนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบหก และมีการปลุกเสกครั้งที่สองวาระครบรอบที่หลวงปู่มีอายุครบเจ็ดรอบมีหมายกำหนดไว้สามวันก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศก็สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็มีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานในการจุดเทียนชัยด้วยนะครับแล้วก็มาประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกอีก ทั้งยังมีพระอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณจากภาคอีสานและก็ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้รวมหกสิบรูปมานั่งปลกบริกรรมภาวนาปลุกเสกตลอดคืนด้วยนะครับรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดเลยถ้าใครมีนะครับ ส่วนจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ เหรียญพระแก้วมรกตมณีรัตนะชนิดทองคำจำนวนแปดสิบสี่เหรียญนะครับ จัดเป็นชุดมีทองคำแล้วก็มีเนื้อเงินนวโลหะแล้วก็ทองแดงนะครับ จำนวนการสร้างก็ยังไม่แน่นอนนะครับ คิดว่าไม่เยอะนะรุ่นนี้ ถือว่ารุ่นนี้ก็สุดยอดนะครับเพราะว่าเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณจากภาคอีสาน มีภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ รวมหกสิบรูปทีเดียวนะเพื่อนๆมาร่วมนั่งปลุกเสก บริกรรมภาวนาปลุกเสกตลอดทั้งคืนนะครับซึ่งผมก็หาข้อมูลอยู่ว่ามี พระเกจิชื่ออะไรบ้างนะครับก็ไม่เจอนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยแต่รู้แต่ว่า มาจากภาคอีสานและก็ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้รวมหกสิบรูปนะครับมาร่วมปลุกเสก รุ่นนี้นะครับ รุ่น พระแก้วมรกตมณีรัตนะนะครับวัดเกาะปี สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อนๆคนไหนมีก็เมนมาบอกได้นะครับ ผมว่าเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนที่สุดยอดนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับเสียงฝนดังมากเลยตอนนี้ มาดูเหรียญที่สี่กันนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่น เจ ดี แปดสี่ วัดดอยแม่ปัง รุ่น เจ ดี แปดสี่ วัดดอยแม่ปังทำพิธีแผ่เมตตาจิตเมื่อวันที่สี่ กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ตรงกับวันอาสาหบูชา สาเหตุที่ตั้งพระรุ่นนี้ว่า เจ ดี แปดสี่ เพราะเหรียญรุ่นนี้ออกให้ทำบุญเพื่อสร้างเจดีย์นะครับเพื่อนๆคือสร้างเจดีย์ถวายหลวงปู่แหวนในวาระอายุครบแปดสิบสี่ปี ก็จัดสร้างโดยวัดดอยแม่ปังโดยมีคณะกรรมการซึ่งมี พลตรีบำรุงสุขธารมนะครับเป็นประธานกรรมการนะครับและก็มีพระครูชินเทพ ชินเทโววัดสัมพันธวงศ์เป็นกรรมการที่ปรึกษา โดยมีจำนวนการสร้างทั้งสิ้นประมาณ แสนเหรียญนะครับเพื่อนๆ โดยรวมทั้งพิมพ์กลมและก็พิมพ์รูปไข่ แบบนี้จะมีสองแบบนะครับมีกลมกับรูปไข่นะครับ นี่ครับด้านหลัง เหรียญพิมพ์กลมเนื้อทองแดงและเนื้อนวโลหะเส้นขอบโดยรอบเหรียญวงในด้านหน้าจะเป็นเส้นเรียบนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเนื้อเงินและเนื้อทองคำ ซึ่งเส้นขอบจะเป็นลายบัวรอบนะครับ รุ่นนี้ก็ ถือว่าเป็นรุ่นสุดยอดเหมือนกันนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของ หลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญรุ่น เจ ดี แปดสิบสี่ ก็ถือว่า ออกเยอะเหมือนกันนะครับเป็นแสนเหรียญนะครับก็มีหลายเนื้อนะครับ มีทั้งแบบกลมและก็ แบบ รูปไข่นะครับ ใครมีรุ่นนี้ก็ เม้นมาบอกได้นะครับเพื่อนๆสำหรับผมแล้วมันหาไม่เจอแล้วครับเหรียญหลวงปู่แหวนเนี่ยเสียดายมากนะครับ รุ่นนี้ก็สวยนะครับคมชัดรุ่น เจ ดี แปดสิบสี่ วัดดอยแม่ปัง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ครับลักษณะด้านหลังก็เป็นรูปเจดีย์ เขาก็สร้างถวายเหรียญรุ่นนี้ในวาระอายุครบ แปดสิบสี่ ปีหลวงปู่แหวนนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นกลมใหญ่พิเศษปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆสร้างขึ้นโดยพระเทพสารเวทีเจ้าวาดในขณะนั้นนะครับเป็นประธานในการสร้างพร้อมทั้งคณะและกรรมการ ซึ่งวัตถุมงคลชุดนี้ได้จัดพิธีใหญ่ซึ่งเป็นพิธีพุทธาภิเษก สองวาระวาระแรกจัดที่ดอยแม่ปังเมื่อวันที่หกเมษายน และวาระที่สองจัดขึ้นที่พระวิหารหลวง เมื่อวันที่สิบเมษายนซึ่งมีพระสงฆ์ในการเจริญ พระพุทธมนต์จำนวนเก้ารูป ได้นั่งปลกปลุกเสกจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ โดยจำนวนการสร้างเหรียญกลมใหญ่พิเศษเนื้อตะกั่วหกเหรียญเนื้อเงิน หกร้อยเหรียญนะครับเนื้อทองคำสิบเก้าเหรียญ หายากและราคาสูงมากนะครับตอนนี้ในปัจจุบันนะครับสำหรับเนื้อทองคำแล้วก็มีเนื้อนวโลหะ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญและก็เนื้อทองแดง เก้าพัน เหรียญนะครับก็ถือว่า รุ่นนี้รุ่น เหรียญกลมใหญ่พิเศษถือว่าจำนวนการสร้างเยอะทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ ถือว่าเป็นเหรียญ สุดยอดในการพิธีใหญ่ปลุกเสกนะครับ นี่ครับลักษณะด้านหลังนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีรุ่นนี้บ้างเนาะนี่ โดยเฉพาะเหรียญทองคำนี่ <laughs> ราคาสูงมากนะครับหายากด้วยนะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับ เนื้อตะกั่วก็สร้างหกเหรียญเองนะรุ่นนี้ เนื้อเงินนี่หกร้อยเหรียญไม่รู้ตอนนี้อยู่กับใครบ้างนะครับเนื้อทองคำนี้สิบเก้าเหรียญนะครับสิบเก้าเหรียญนะเพื่อนๆแล้วก็เนื้อนวโลหะนี่พันสองนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงนี่ก็จะเยอะหน่อย เก้าพัน เหรียญเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ใครมีบ้างก็เม้นมาบอกได้นะครับเพื่อนๆมาแบ่งด้วยก็ดีนะมาแบ่งด้วยถ้าใครมี <laughs> เม้นมาเลยเม้นมาเลยขอแบ่ง เหรียญทองแดงก็ยังดีนะรุ่นนี้อ่ะสวย มาดูเหรียญที่หกนะครับ เป็นเหรียญหน้าวัวหลวงปู่แหวน รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นรุ่นแรกนะเนี่ย เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยคุณสุนทรจันทวงศ์ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งได้มีการสร้างเป็นหลายเนื้อมีเนื้อทองแดงจำนวน หนึ่งพัน เหรียญแล้วก็มีเนื้อเงินจำนวนสิบเหรียญเองนะ ทั้งยังมีเหรียญที่เป็นเนื้อตะกั่วกับ เหรียญเนื้อทองแดงหลังเรียบอีกเล็กน้อยนะครับก็ไม่ทราบจำนวนนะครับ ตอนนั้นก็มีวัตถุประสงค์ในการสร้างครั้งนี้เพื่อแสดงความเคารพต่อพระอาจารย์ทั้งสามท่านได้แก่ หลวงปู่สิม หลวงปู่แหวนและก็หลวงปู่ตื้อนะครับ สำหรับพุทธลักษณะของเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญพิมพ์ทรงดอกหน้าวัวขอบตัดนะครับนี่ครับด้านหลัง ขออภัยนะครับภาพไม่ค่อยชัด ก็จะมีหูในตัวนะครับตรงกลางเป็นรูปองค์พระครึ่งองค์ ด้านล่างองค์มีการสลักอักษรคำว่า ท่านอาจารย์แหวนนะครับ ส่วนด้านหลังมีการลงยันอักขระ ด้านล่างยันมีการสลักอักษรคำว่า วัดป่าแม่ปังเชียงใหม่นะครับ รุ่นนี้ใครมีบ้างเนาะเม้นมาบอกได้นะครับรุ่นนี้รุ่นนี้ก็ถือว่า เป็นรุ่นแรกอะครับรุ่นแรกของหลวงปู่แหวนนะครับเพราะว่าสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ถือว่าเป็น เหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญหน้าวัวหลวงปู่แหวนรุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากผมว่าน่าจะราคาสูงอยู่นะ ราคาน่าจะสูงอยู่นะครับ ใครมีก็เมนมา บอกกันได้นะครับมีเยอะก็มาแบ่งปันกันบ้างครับผม มาดูเหรียญที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นกลมเล็กพิเศษปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สร้างขึ้นโดยพระเทพสารเวทีเจ้าวาดในขณะนั้นนะครับน่าจะเป็นการจัดสร้างเหมือน เหรียญกลมใหญ่นะครับแต่นี้เป็นเหรียญกลมเล็ก ท่านก็เป็นประธานในการจัดสร้างพร้อมทั้งคณะและกรรมการ ซึ่งวัตถุมงคลชุดนี้ได้จัดเป็นพิธีใหญ่ซึ่งเป็นพิธีพุทธาภิเษกสองวาระวาระแรกจัดที่ดอยแม่ปังเมื่อวันที่หกเมษายน และวาระที่สองจัดขึ้นที่พระวิหารหลวงนะครับ เมื่อวันที่สิบเมษายนนะครับซึ่งมีพระสงฆ์ในการเจริญพระพุทธมนต์จำนวนเก้ารูปนะครับได้นั่งปลุกปลุกเสกจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยจำนวนการสร้างเหรียญกลมเล็กพิเศษมีเนื้อโลหะสองชนิดคือเนื้อทองแดง สองพัน เหรียญและก็เนื้อเงินหกร้อยเหรียญนะครับ โดยพุทธลักษณะของเหรียญรุ่นนี้มีขนาดเล็กกว่าเหรียญกลมใหญ่นะเล็กน้อยนะครับจะเล็กกว่าเหรียญรุ่นที่ผมให้ดูแต่พิธีการจัดสร้างก็น่าจะ ด้วยกันนะครับคือเวลาเดียวกันนะครับแต่เป็นรุ่นเล็กนะครับเหรียญที่ผมให้ดูแรกๆอะที่เหรียญกลมใหญ่พิเศษอันนี้มันจะกลมเล็ก จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ โดยพุทธลักษณะของเหรียญรุ่นนี้ก็มีขนาดเล็กกว่าเหรียญกลมใหญ่เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สร้างโดยพระเทพสารเวทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสองวาระวาระแรกจัดที่ดอยแม่ปังอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อวันที่หกเมษายน และวาที่วาระที่สองก็จัดขึ้นที่พระวิหาร พระวิหารหลวงนะครับเมื่อวันที่สิบเมษายน ก็ถือว่ารุ่นนี้สุดยอดนะครับใครมีก็ เม้นมาบอกได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูเหรียญที่แปดนะครับเป็นเหรียญหล่อลายฉลุ หลวงปู่แหวนรุ่นมหาอำนาจปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จัดสร้างขึ้นโดยมีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการจัดสร้างนะครับและเป็นประธานในการจุดเทียนชัยด้วยรวมทั้งมีพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินั่งปลุกเสก วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญนี้นะครับก็เพื่อมอบเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมบริจาคทรัพย์สำหรับการปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียน วัดเดชดำรงจังหวัดเชียงใหม่การจัดสร้างเหรียญหล่อลายฉลุรุ่นนี้มีด้วยกันสองแบบก็คือ หนึ่งนะครับเหรียญ มหาอำนาจจำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดง ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเนื้อนวโลหะห้าสิบสองเหรียญเองนะครับเนื้อเงินหนึ่งร้อยสิบสี่เหรียญ และเนื้อทองคำมีการจัดสร้างน้อยเพียงสิบสองเหรียญ และสองนะครับ เหรียญหล่อมหาอำนาจจำนวนการจัดสร้างเนื้อนวโลหะห้าร้อยเหรียญเองนะครับและก็เนื้อเงินห้าสิบเหรียญเอง ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะผมว่านี่ใครมีบ้างนะครับ แต่ก่อนก็เคยเจอบ่อยอยู่นะเหรียญนี้ อย่างนี้หาไหนก็ไม่เจอ แต่ก่อนที่ผมบอกอะไรว่า ตามบ้านนี่ มี เหรียญหลวงปู่แหวนแทบทุกรุ่นครับ สมัยก่อน แต่ตอนนี้เราไม่ได้เก็บไว้ก็ หายไปนะครับเวลา สร้างบ้านใหม่หรือว่าขนย้ายนี่มันหายล่วงหล่นไปทางไหนก็ไม่รู้ครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่แหวนผมว่าเหรียญนี้ก็คือสุดยอดนะครับ เป็นเหรียญที่สวย นี่ครับเป็นฉลุเป็น เหมือนรูปเหมือนหล่อฉลุลายอะครับ รุ่นนี้ ต่อไปนะครับมาดูเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเสมาไตรมาสปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้จัดสร้างขึ้นโดยหลวงปู่หลอดนะครับปโมทิโตนะครับเจ้าวาดวัดใหม่เสนานิคม หรือวัดสิริกมลราวาสจังหวัดกรุงเทพนะครับเพื่อหาปัจจัยนำไปสมทบทุนสร้างโบสถ์วัดศรีสว่างบ้านขามตำบลหัวนา อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีนะครับปัจจุบันก็เป็นตำบลบ้านขามจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่หลอดโดยหลวงปู่หลอดได้นำเหรียญ และแหนบทั้งหมดไปที่วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอบารมีหลวงปู่แหวนแผ่เมตตาและอธิษฐานจิตให้นะครับ เมื่อวันพุธที่สิบสาม มิถุนายนพศก็สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และได้ขออนุญาตหลวงปู่แหวนนำวัตถุมงคลทั้งหมดเข้าไปไว้ในกุฏิเพื่อขอบารมีให้หลวงปู่ เมตตาอธิษฐานจิตต่อไปจนกว่าจะออกพรรษานะครับเรียกได้ว่าอธิษฐานจิตทั้งพรรษาเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็ถือว่าหายากอยู่นะเพื่อนๆปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยเลยทีเดียวและก็หลวงปู่แหวนก็อธิษฐานจิตปลุกเสก เข้าพรรษานะครับทั้งพรรษา สามเดือนนะครับสามเดือน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสวยเลยนะนี่ด้านหลัง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใครมีบ้างเอ่ยเนี่ย ถือว่าเป็นสุดยอดของหลวงปู่แหวนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีก็ ราคาสูง ใครมี เอฟ ซี คนไหนมีก็เม้นมาบอกได้ หรืออยากแบ่งปันก็ได้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากเลยทีเดียว มาดูเหรียญที่สิบซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญมหามงคลพิมพ์ใหญ่หลวงปู่แหวน เหรียญนี้คมชัดสวยเลยทีเดียว ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้มีพุทธาภิเษกด้วยกันสองวาระนะครับซึ่งในวาระแรกมีการปลุกเสกสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา และครั้งที่สองคือวันที่ เจ็ด ซึ่งหลวงปู่อายุครบ เจ็ด รอบสำหรับพิธีพุทธาภิเษกในวาระที่สองนั้น ได้มีการจัดสร้างณวัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะนะครับ กรุงเทพโดยมีหมายกำหนดการถึง สาม วันนะครับ สาม วัน สาม คืนเลยทีเดียว คือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ โดยมีการกราบทูลอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเสด็จขึ้นเป็นประธานในการประกอบพิธีด้วยนะครับ เพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้ ทั้งยังมีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณจากทั่วทุกภาคมาร่วมนั่งปกบริกรรมภาวนาด้วยนะครับ ทั้งหมดก็ หกสิบ รูป ปลุกเสกทั้งคืน นี่คือสุดยอดนะครับ เหรียญนี้สวยเหมือนกันนะ ใครมีบ้างเอ่ยเม้นมาบอกด้วยนะ เม้นมาบอกด้วย อย่าเก็บไว้คนเดียวถ้ามีเยอะ แบ่งปันเพื่อนฝูงมั่งนะครับ <laughs> นี่คือเหรียญ สิบ เหรียญสุดยอดของหลวงปู่แหวนนะครับ ใครมีก็ถือว่าโอ้โหเก็บอย่างดีเลยนะครับ วัดดอยแม่ปั๋งก็อยู่ในระหว่างทางไปอำเภอพร้าวนะครับเพื่อนๆ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ศรัทธาอย่างมากนะครับ วัดดอยแม่ปั๋งซึ่งอาจไม่ค่อยคุ้นหูคนต่างจังหวัด แต่ถ้าหากเอ่ยถึงหลวงปู่แหวนสุจินโนแล้วล่ะ หลายคนก็คงนึกออกนะครับ เพราะจะได้ยินชื่อว่าเป็นพระเกจิดังนะครับ และจะเห็นได้ว่าตึกรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็จะมีชื่อตึกสุจินโนด้วยนะครับ เพราะวัดดอยแม่ปั๋งแห่งนี้หลวงปู่แหวนเคยจำพรรษาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้า นะครับ จนถึงมรณภาพในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงปู่แหวนก็ถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังที่ชาวพุทธให้ความเคารพนับถือนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ติชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ